วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นยังไงทำไมเราถึงไปที่บริเวณห้างดังกล่าว
คือมีน้องมีรุ่นน้องนะครับก็ทีมงานด้วยกันนี่แหละได้ขึ้นไปบนลานสเก็ตชั้นห้าแล้วก็ประจวบเหมาะว่าพวกเขานั่งอยู่แล้วเขารุ่นน้องผมเนี่ยคนไทยไปกันประมาณห้าคนผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็มีการเต้นท่าอะไรท่าเขมรเขาอะท่ากุนขแมร์ท้าทายใส่กับคนไทยไงท้าทายมาก็เหมือนแบบไอ้นี่แม่งคนเขมรทั้งนั้นนะ อะไรเงี้ยคุณเป็นคนไทยแม่งก็ต้องแบบหาเรื่องทางตัวกลางเลยก็ท้าทายเขานั่นแหละเขา พอเขาท้าทายคนไทยคนไทยเสร็จใช่ไหมน้องมันอ่ะแล้วผมมาขึ้นไปพอดีผมก็เลยขึ้นไปไอ้เห็นน้องมันบอกว่ามันมีเรื่องบอกว่าโดนเขมรหาเรื่องผมก็เลยขึ้นไปพอขึ้นไปมันกลุ่มมันแตกแล้วไงมันก็เลยเหลือสองคนนี้มันนั่งอยู่มันลุกไม่ทันพอกลุ่มมันแตกลุกไม่ทันเสร็จผมก็เจอสองคนนี้ก็เลยเข้าไปถามมันไอ้มึงหาเรื่องคนไทยเหรอทำไมตรงนี้คนไทยเดินไม่ได้เหรอผมก็เลยถามมันประมาณเนี้ยผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องแต่เราไอ้น้องเรามันอยู่ไงในเหตุการณ์มันมีอยู่แล้วคนในเหตุการณ์อ่ะคือผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็เข้าข้างคนไทยก่อนอ่ะผมเป็นคนเห็นแก่ตัวไงก็เป็นประจำทุกอาทิตย์แล้วก็ มันมีปัญหาอยู่ระยะหนึ่งแล้วแล้วก็มามากลางมาเบ่งด้วยนะเขาก็มาทำทั้งกกทั้งแก๊งอ่ะแล้วก็มีการท้าทายกันผ่านโลก TikTok โลกออนไลน์ก็ผมก็ไม่ชอบคนนี้มาทำตัวตั้งแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลงไปพื้นที่ครับใช่แล้วผมก็ไปดูด้วยตามที่พ่อค้าแม่ค้าเขาร้องเรียนมาไงว่ามันมีเรื่องเขาเรียกว่าเปิดร้านแย่งอาชีพคนไทยเออแล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่ผมจับจริงบริเวณห้างครับด้านข้างด้านข้างห้างเนี่ยมันจะเป็นตลาดไงแล้วเราก็ลงลงไปดูมันเป็นร้านโทรศัพท์ก็เปิดร้านแย่งคนไทยทำในอาชีพที่ผิดกฎหมายเราก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่มาก็กว่าจะมาก็เกือบห้าโมงอ่ะจับสองโมงตัวผมใช่ไหมฮะตัวผมเอาออกสื่อเลยเอาตรงๆก็คือผมก็มีตีเข้าไปที่หน้าอกเขาทีนึงแล้วก็ทีมงานทำทำตัวผมเองนี่แหละทำผมก็รับคนเดียวนะครับเพราะผมคนนำไปคือจะทำอะไรก็มีการตบมีการตีเราเน้นตบไงเพราะเราไม่ชอบใช้กำลังแบบต่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ตีตบด้วยมือนะฮะแล้วก็มีเตะสองสามทีแค่นั้นเอง ไม่ได้อะไรมากมายหรอกคือกลางไม่ได้อย่ากลางแค่นั้นเองก็ให้ตำรวจรับแจ้งความไปนะรับแจ้งความแล้วก็เราก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาก็ตามกระบวนการครับถ้าผิดก็ว่ากันนำผิดแต่ผมก็บอกไว้เลยนะถ้าวันนี้คุณรับแจ้งความจากต่างด้าวผมก็ฝากไว้แล้วด้วยละกันและที่ปล่อยเขาตั้งกกตั้งแก๊งอ้างยี่ซ่องโจรปล่อยให้คนไทยเดินอิมพีเรียลสำโรงแล้วไปโดนพวกนี้ข่มขู่พวกคุณปล่อยกันได้อย่างไรเล่าเออแต่พอเวลาคนไทยไปเดินบ้างผมไม่เดินอ่ะก็ขอให้มันกลางแบบนี้ไงก็อยากเจอแบบกลางๆผมก็เป็นอย่างเงี้ยสไตล์ผมนะผมไม่ได้อยากเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวเลยหรอกแต่คนดีๆมีตั้งเยอะแยะนะเขมรดีๆก็มีพม่าดีๆต่างด้าวดีๆมีเยอะแยะมากมายแต่คนอย่างนี้มันไม่ควร